ยุโรปเริ่มทนพิษบาดแผลเรื่องของราคาก๊าซธรรมชาติราคาน้ำมันไม่ไหวนะครับล่าสุดเนี่ยเสียงแตกตอนนี้โลกถูกบังคับให้แบ่งให้แยกข้างโลกอาจจะไม่เป็นหนึ่งเดียวอีกต่อไปแล้วเป็นไงที่นี่เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินและอนาคตไปด้วยกันนะครับวันนี้ตามติดเกี่ยวกับเรื่องของสงครามรัสเซียและก็ยูเครนนะครับแล้วก็ภาพรวมมหภาคขั้วโลกขั้วอำนาจครับวันนี้นะครับจะขอเจาะลึกเรื่องของยุโรปครับหลายคนทราบดีนะครับว่าช่วงหลังเนี่ยยุโรปเองก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการ sanction รัสเซียนะครับแบนไม่ให้ใช้ก๊าซธรรมชาติไม่ซื้อน้ำมันนะครับแบนทางการค้ามีบริษัทต่างๆนานาเนี่ยย้ายออกจากรัสเซียเป็นว่าเล่นนะครับทำให้เศรษฐกิจรัสเซียเนี่ยค่อนข้างเจ็บอ่วมเลยนะครับค่าเงินรูเบิลของรัสเซียเนี่ยก็เรียกว่าอ่อนค่าอย่างรุนแรงนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับอ่อนค่าไปกว่า 40-50% จากจุดต่ำสุดแล้วครับซึ่งความขัดแย้งนะครับเรื่องสงครามเนี่ยก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยดีดตัวสูงสุดในรอบ 14 ปีเลยนะครับถ้าจะย้อนกลับไปเนี่ยก็คือในปี 2008 ที่ยังสูงกว่าตอนนี้มีแค่ครั้งเดียวครับหลายฝ่ายก็มองนะครับว่ามาตรการการ sanction การคว่ำบาตรอะไรแบบนี้เนี่ยจะกดดันรัสเซียให้ล้มเลิกนะครับล้มเลิกความตั้งใจในการบุกรุกรุกรานเกี่ยวกับยูเครนครับแต่ดูวันนี้เนี่ยเหมือนท่าทีจะแตกต่างกันเยอะเลยครับนอกจากที่นาโต้เนี่ยครับไม่ร่วมรบไม่ร่วมสงครามเนี่ยอาจจะมาจากว่ามันไม่มีเงื่อนไขข้อตกลงอะไรร่วมกันกับประเทศยูเครนที่จะมาร่วมรบอะไรแบบนี้นะครับอีกทั้งเนี่ยอาจจะกังวลนะครับเรื่องของศักยภาพความแข็งแกร่งด้านทหารของรัสเซียด้วยครับหากเป็นอย่างนี้เนี่ยยูเครนอาจจะถูกปล่อยให้รบอย่างโดดเดี่ยวนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะต้านทานกำลังของรัสเซียได้มากแค่ไหนครับมีหลาย action ที่แสดงออกถึงว่านาโต้เนี่ยไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะไปร่วมหรืออยากจะไปปัญหากับทางรัสเซียนะครับอันแรกคือเรื่องของเขตห้ามบินนะครับที่ทางยูเครนเนี่ยก็ขอให้นาโต้เนี่ยจำกัดสักทีนะฮะแต่ว่านาโต้เองก็หลีกเลี่ยงครับเพราะว่าหวั่นเนี่ยจะไปกระทบขัดแย้งกับรัสเซียโดยตรงครับซึ่งตอนแรกยุโรปเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูเหนียวแน่นปึกแผ่นนะครับมีท่าทีที่สอดคล้องกันเป็นชาติพันธมิตรนะฮะแต่พอราคาพลังงานที่เติบโตสูงขึ้นแล้วเนี่ยผลักดันเงินเฟ้อประชาชนเนี่ยเริ่มที่จะเดือดร้อนเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยทำให้บางประเทศเนี่ยนะครับเริ่มจะไม่เห็นด้วยแล้วในการแบนน้ำมันรัสเซียนะครับเพราะว่าประเทศตัวเองก็จะเดือดร้อนเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่สูงปี๊ดเลยครับแปลว่าตรงนี้เนี่ยเสียงเนี่ยเริ่มที่จะแตกแล้วนะครับแต่มากไปกว่านั้นคือรัสเซียเนี่ยนอกจากที่จะสลดนะครับหรือว่านอกจากที่จะแบบโดนโจมตีเศรษฐกิจอ่วมอรไทยแสดงความอ่อนแอออกมารัสเซียดันขู่กลับอีกครับว่าน่าจะได้เห็นน้ำมันนะครับไปถึง $300 ต่อบาร์เรลเลยครับโดยเฉพาะทางเยอรมันนะครับโดนรัสเซียขู่ว่าอาจจะมีการปิดท่อแก๊สตัว Nord Stream 1 อีกด้วยนะครับซึ่งเป็นช่องทางการขนส่งการค้าขายตัวเรื่องของแก๊สพลังงานธรรมชาติเนี่ยไปทางเยอรมันโดยตรงเลยนะครับและถ้าปิดตัว Nord Stream 1 จริงๆเนี่ยราคาพลังงานต่างๆจะพุ่งสูงขึ้นครับอาจถึง 300 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอย่างที่เขาว่ากันเลยครับทำให้ทางเยอรมันเนี่ยครับออกมาดิ้นรนเดือดร้อนกันเป็นแถวครับตอนนี้นี่ครับหากดูราคาแก๊สธรรมชาติเนี่ยพุ่งไปแตะถึง 600 ดอลลาร์ per barrel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งราคาปกติประมาณ 200 นั่นเองครับหรือพูดอีกนัยนึงเนี่ยราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยครับพุ่งแรงไปกว่า 3 เท่ากว่าเลยครับทำให้นะครับนายกรัฐมนตรีของเยอรมันเนี่ยคุณโอลาฟเนี่ยครับออกมากล่าวคัดค้านการตัดอุปทานการนำเข้าสินค้าพลังงานจากรัสเซียเนี่ยนะฮะบอกเลยว่ามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่งนะครับทางเยอรมันเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดตรงนี้ได้เลยครับเพราะซึ่งหากดูการนำเข้าพลังงานด้านแก๊สธรรมชาติจริงๆเนี่ยนะครับรัสเซียเนี่ยเป็นผู้นำเข้านะส่งออกมาให้เยอรมันเนี่ยถึง 66% เลยครับมันกำลังบ่งบอกว่าทางรัสเซียเนี่ยสำคัญต่อเยอรมันขนาดไหนนะครับแล้วถ้าเกิดการ sanction การแบนการไม่ให้นำเข้าจริงๆเนี่ยนะครับคนเยอรมันจะต้องประสบปัญหากับความเหน็บหนาวแล้วก็การขาดแคลนพลังงานอย่างสูงครับอีกทั้งยังบอกอีกนะครับว่าการจะปรับเปลี่ยนพลังงานเนี่ยเป็นแบบว่าไม่พึ่งพารัสเซีย 80% อย่างที่ยุโรปเนี่ยนะพูดกันนะครับพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่ทำได้เพียงชั่วข้ามคืนนะครับมันต้องใช้เวลาเป็นปีเป็นหลายปีเลยครับและซึ่งถ้าขาดแก๊สธรรมชาติจากพลังงานจากรัสเซียเนี่ยนะครับทำให้ยุโรปเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองที่สำคัญครับซึ่งเยอรมันเองก็เป็นประเทศที่แบบว่าปิดกั้นพลังงานเรื่องของถ่านหินนะครับแล้วก็เรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ด้วยนะเพราะว่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับมาใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้พลังงานนิวเคลียร์ที่เป็นอาจจะเกิดความเสี่ยงนานาที่เราเคยเห็นเกิดในญี่ปุ่นนั่นเองครับเรื่องของท่อพลังงานเนี่ยนะครับ Nord Stream 2เนี่ยก็เป็นหมันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าจะปิด Nord Stream 1 เองนี่อีกเนี่ยนะครับโอ้โหคงจะน่ากังวลมากๆเลยครับเยอรมันก็เป็นประเทศหนึ่งที่เป็นพี่ใหญ่ในยุโรปนะครับแล้วก็พอมีท่าทีที่พลิกแบบนี้เนี่ยต้องพึ่งพารัสเซียอะไรเงี้ยก็ทำให้ยุโรปเนี่ยประเทศเพื่อนๆเนี่ยก็รู้สึกแตกแถวพอสมควรครับอย่างล่าสุดนะครับคำขอเข้า EU ของทางยูเครนเนี่ยนะครับก็ดูจะเหมือนจะมีหลายสมาชิกเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการเข้าร่วมของยูเครนด้วยครับอันนี้ก็มาจากหลายเหตุผลนะครับบางคนก็คาดการณ์ว่าไม่อยากเป็นศัตรูกับรัสเซียไม่อยากจะมาหาศึกเข้าบ้านอะไรแบบนี้ซึ่งทำให้ล่าสุดเนี่ยค่าเงินยูโรเนี่ยก็อ่อนค่าลงไปอย่างชัดเจนนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับดอลลาร์ก็แสดงถึงว่าความกังวลและการต่อเศรษฐกิจต่อความอยู่รอดของยุโรปเลยครับว่าเป็นเหมือน ลูกไก่กำมือเรื่องพลังงานกับรัสเซียหรือเปล่าครับล่าสุดนะมีมุมมองหนึ่งของคุณเรริโอนะครับค่อนข้างน่าสนใจนะครับที่เขามาวิเคราะห์ถึงเรื่องความขัดแย้งในยูเครนนะครับเขาบอกมีสิ่งสองสิ่งที่เขาค่อนข้างกังวลนะครับหนึ่งคือภาวะการกดดันเนี่ยนะครับเรื่องเศรษฐกิจในรัสเซียเนี่ยมันจะผลักดันทำให้รัสเซียถูกลอบสังหารหรือเปล่าเพราะว่าอะไรหนึ่งคือเศรษฐกิจรัสเซียเนี่ยค่อนข้างแย่แน่นอนครับหลายคนบอกว่ายุโรปกระทบถูกไหมฮะใช่ครับแต่ว่ารัสเซียเนี่ยโดนหนักกว่าเยอะนะครับเรื่องของการ sanction การแบนค่าเงินเสื่อมค่าระบบธนาคารต่างๆและสิ่งนี้มันอาจจะเกิดการปฏิวัติจากภายในตัวรัสเซียนั่นเองครับและสองนะครับเขาตั้งคำถามเรื่องของบทบาทของจีนนะครับโดยเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยรัสเซียเนี่ยทำไมถึงกล้าทำอะไรที่อุกอาจแบบนี้นะฮะหรือแบบว่าโอ้โห เดิมพันน่ะหมดหน้าตักในการบุกยูเครนสูญเสียเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆมหาศาลมากมายนะครับเลยตั้งคำถามว่าเรื่องจีนเนี่ยมีเอี่ยวด้วยหรือเปล่าหรือความสัมพันธ์รัสเซียกับจีนเนี่ยเป็นยังไงมีความช่วยเหลือเศรษฐกิจอะไรบ้างและเป็นส่วนหนึ่งให้รัสเซียเนี่ยกล้าถึงวันนี้หรือเปล่าครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยจีนเองก็มีท่าทีที่จะแบ่งรับแบ่งสู้นะครับไม่ได้ออกเสียงหรือไม่ได้แบบว่ามาร่วมมือกับรัสเซียอะไรไม่ใช่ประเทศที่เข้าข้างรัสเซียนะครับซึ่งจริงๆมีนะหลายประเทศที่ออกตัวเข้าข้างรัสเซียก็อยู่ฝั่งรัสเซียแต่จีนเนี่ยนะครับถึงแม้จะมีภาพลักษณ์เป็นพันธมิตรต่างๆนาแต่ก็ไม่ได้เข้าข้างขนาดนั้นครับแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็เริ่มเห็นความเคลื่อนไหวบางอย่างนะครับเช่นธนาคารของรัสเซียเนี่ยนะฮะได้ทำการเปลี่ยนแปลงจากการใช้วีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดเนี่ยไปทางฝั่งจีนแทนนั่นคือตัว UnionPay นั่นเองครับซึ่งหมายความว่าในขณะที่ต่างชาติเนี่ยกำลังแบนรัสเซียไม่ให้เข้าถึงการ payment การจ่ายเงินระหว่างประเทศนี่นะครับแต่ระบบของจีนเนี่ยที่มีการทำไว้รองรับภัยคุกคามหรือการ sanction หรือการขัดแย้งลูกพี่ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยนะครับดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีครับแต่ว่าหากมองจุดนี้เนี่ยทางรัสเซียเองก็ดูไม่ใช่จะตันทีเดียวหรือว่าหมดทางออกไร้ทางสู้ทีเดียวเขาก็ดูมีช่องทางในการทำการค้าขายนะครับซึ่งพลังงานตัวเองเนี่ยทรัพยากรตัวเองในประเทศเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วถ้าค้าขายได้นะก็ถือว่าอาจจะบรรเทาผลกระทบความรุนแรงไปได้เยอะเลยครับและล่าสุดนะครับจีนเองเนี่ยได้ออกมาพูดนะออกมาเตือน US เลยนะครับว่าอย่าหาทำนะในการสร้างเกี่ยวกับแปซิฟิกนาโต้เนี่ยนะครับหรือก็ยังบอกว่าอย่ามีนาโต้อะไรแบบนี้ในแถบนี้เลยนะครับในแถบเอเชียเลยนะครับอีกทั้งยังเปรียบเทียบนะครับเรื่องของยูเครนกับทางไต้หวันด้วยนะว่าจีนเนี่ยมีแผนการในการรวมประเทศนะครับแล้วเขามองว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะฮะ US เนี่ยคุณอย่ามาหาทำอย่ามาตั้งนาโต้อะไรในแถบนี้ครับหากมองในมุมนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยจับมือเป็นคู่มิตรแล้วก็รบด้วยกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าในฝั่งของการค้าเนี่ยหรือในฝั่งของแนวคิดเนี่ยนะครับค่อนข้างที่มีความสอดคล้องกันครับซึ่งหากมองภาพรวมหมายความว่ารัสเซียเองก็เจ็บหนักนะครับแต่อาจจะมีจีนมาช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจแต่อีกฝั่งยุโรปเองก็เจ็บหนักเหมือนกันที่อาจจะไม่สามารถที่จะ sanction ได้ทะลุตลอดรอดฝั่งครับเกมนี้ก็ต้องวัดกันว่าใครอึดกว่ากันใครจะยอมแพ้ก่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าสนใจอยากให้ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับสุดท้ายคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาสนับสนุนเรื่องของสงครามความรุนแรงแต่อย่างใดนะครับเป็นเรื่องที่แย่มากแล้วก็สมควรถูกการประณามครับแต่ขอพูดในมุมของการเงินแล้วก็ผู้เล่นเกมนี้นะครับว่ามีผลกระทบอะไรเพื่อให้คุณสามารถวางแผนการเงินและก็การลงทุนได้เช่นเดียวกันครับนี่ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างคลิปนี้ชวนมองนะครับเรื่องของการที่ยุโรปเสียงแตกเนื่องจากการพลังงานราคาสูงจนทำให้ปัญหาเงินเฟ้อในประเทศค่าครองชีพในประเทศเนี่ยค่อนข้างพุ่งแรงมากด้วยนะครับอย่างเช่นก๊าซธรรมชาติเนี่ยเมื่อก่อนราคาไม่ถึง200ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยวันนี้เนี่ยพุ่งมาถึง600แล้วนะครับราคาน้ำมันก็เช่นกันครับก่อนหน้านี้เนี่ยราคายังไม่ถึง100เลยมัน 70-80 ตอนนี้เนี่ยพุ่งไป120กว่าดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วครับซึ่งในช่วงแรกทางยุโรปเนี่ยมีท่าทีที่แข็งขันนะครับในการจะแบนรัสเซียออกจากระบบไปเลยกดดันรัสเซียให้ล้มเลิกจากยูเครนครับแต่ต่อมาเนี่ยนะครับดูเหมือนราคาพลังจะสูงขึ้นรัสเซียเนี่ยแทนที่จะแบบว่าย่อนย้อนนะครับหรือว่าการที่จะยอมนะฮะกับขู่กลับอีกครับจะตัดตัว Nord Stream 1นะครับและพลังงานเนี่ยอาจจะราคาสูงถึง300ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยฮะทำให้ยุโรปเนี่ยเริ่มเสียงแตกนะครับเยอรมันเนี่ยออกมาบอกเลยว่าเราไม่สามารถที่จะหยุดนะฮะหรือสั่งซื้อน้ำมันแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียได้เลยเพราะเราพึ่งพาเขาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะแก๊สธรรมชาติเนี่ยพึ่งพารัสเซียกว่า 66% นะครับและการจะเปลี่ยนแปลงไปใช้ที่อื่นเนี่ยไม่สามารถทำได้ในข้ามคืนครับต้องใช้เวลาหลายปีเลยและพร้อมบอกว่ายุโรปเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยปราศจากแก๊สธรรมชาติหรือพลังงานจากรัสเซียด้วยครับนาโต้เองครับก็เสียงแตกเช่นเดียวกันนะครับนอกจากจะไม่ส่งคนมาช่วยหรือไม่มาร่วมต่อสู้กับยูเครนแล้วนะครับด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่เข้าใจได้นะครับแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยก็หมายความว่าปล่อยให้ยูเครนรบกับรัสเซียอย่างโดดเดี่ยวนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้านทานกำลังของรัสเซียได้มากน้อยแค่ไหนครับอีกทั้งเนี่ยคำขอเรื่องของน่านฟ้านะครับจากยูเครนที่ส่งถึงนาโต้เนี่ยนาโต้เองก็บ่ายเบี่ยงแล้วกันนะก็ไม่ได้ทำตามคำขอนะครับเพราะกลัวจะผลกระทบต่อรัสเซียอีกด้วยครับแสดงเห็นว่าในมุมของเศรษฐกิจการนำเข้าพลังงานเนี่ยนะครับก็มีท่าทีที่จะลังเลที่จะแบนรัสเซียนะครับเรื่องของการทหารเองก็เช่นเดียวกันยุโรปนาโตเองก็กลัวที่จะมีปัญหากับรัสเซียเช่นเดียวกันครับมุมมองหนึ่งของคุณเรดิโอน่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ต้องจับตาคือ2อย่างหนึ่งคือทางปูตินเนี่ยจะโดนปฏิวัติจากภายในหรือเปล่านะครับเพราะคนในประเทศก็ค่อนข้างเดือดร้อนเศรษฐกิจแย่นะครับอาจจะลุกคือปฏิวัติต่อต้านจากภายในหรือลอบสังหารอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับหรือ2ครับการที่รัสเซียเนี่ยนะครับกล้าขนาดนี้เนี่ยมีจีนอยู่หนุนหลังหรือเปล่าหรือมีความสัมพันธ์อะไรเบื้องหลังทำให้เขาเนี่ยนะครับกล้าที่จะเดินเกมที่เสี่ยงแบบนี้ครับและซึ่งล่าสุดเนี่ยทางรัสเซียเองก็ได้ใช้ระบบ Union Pay นะครับก็คือการไปเป็นข้ามประเทศของจีนด้วยฮะและจีนเองก็มีมุมมองที่ออกมาบอกว่าอย่าเกิดนาโต้นะครับ US อย่าหาทำอย่ามาสร้างตัวนาโต้แถวเขตแปซิฟิกตรงนี้ครับและจีนชัดเจนเรื่องของไต้หวันมาตลอดนะครับว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งและมีแผนการจะรวมชาติครับซึ่งท่าทีของจีนแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าจีนเนี่ยมีแนวคิดคล้ายๆกับทางรัสเซียเลยอาจจะมีการพึ่งพากันเบื้องหลังนะครับหลังจากดูแลสงครามดูมีท่าทีที่จะยืดเยื้อแล้วก็เตรียมการมาเป็นอย่างดีนะครับอย่างทุกคนเนี่ยช่วยกันจับตาแล้วก็ศึกษาความเสี่ยงต่างๆในการลงทุนของทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละ150 บาทนะครับก็เป็นมุมมองการลงทุน research ระดับโลกเกี่ยวกับ macroeconomic ครับทองคำสินค้าโภคภัณฑ์นะครับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็พวก Bitcoin Ethereum DeFi NFT เนี่ยจะมีค่อนข้างครบเลยในมุมที่ผมสนใจนะครับและมีกลุ่มแชทให้เรามาแลกเปลี่ยนพูดคุยโปรเจกต์ที่คุณสนใจกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนั้นและถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการสมัคร Membership เองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.